Brusta. Believe in miracles.
วิธีการประกอบกรวยปั๊มนมแฮนด์ฟรีกับเครื่องปั๊มนม BRUSTA MIRACLE GO โดยเริ่มจากการต่อชิ้นส่วนวงแหวนซิลิโคนเข้ากับกรวยปั๊มนม โดยเริ่มจากเชื่อมต่อตัวต่อกรวยปั๊มนมเข้ากับกรวยปั๊มนม ประกอบชิ้นส่วนวาล์วซิลิโคนปากเป็ดเข้าสู่ตัวต่อเครื่องปั๊ม หลังจากนั้นต่อชิ้นส่วนซิลิโคนกันย้อนบนตัวต่อเครื่องปั๊ม ตรวจสอบว่าซิลิโคนกันย้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ไม่ฉีกขาดแนบสนิทกับตัวต่อเครื่องปั๊ม ประกอบชิ้นส่วนฝาปิดกันย้อนบนชิ้นส่วนซิลิโคนกันย้อนอย่างมิดชิด นำกรวยรองรับน้ำนมที่ประกอบเสร็จแล้วเข้ากับฝาปิดถ้วยรองรับน้ำนม เมื่อประกอบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วต้องแน่ใจว่ารูสำหรับท่ออยู่ในแนวเดียวกัน หากขนาดกรวยไม่พอดีกับขนาดของหัวนม แนะนำให้ใช้ตัวสอดปรับลดขนาด มีจำหน่ายขนาด ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร เพื่อประสิทธิภาพในการปั๊มนม หากต้องการปั๊มนมแบบข้างเดียว เลือกใช้สายยางแบบเดี่ยว โดยการเชื่อมต่อปลายท่อชิ้นส่วนสายยางต่อเข้ากับตัวเครื่องปั๊ม ชิ้นส่วนถ้วยรองรับน้ำนมและฝาปิดกันย้อน หากต้องการปั๊มนมแบบสองข้าง สามารถต่อสายปั๊มนมเลือกใช้สายยางแบบคู่ โดยการเชื่อมต่อปลายท่อชิ้นส่วนสายยางต่อเข้ากับเครื่องปั๊มนม ชิ้นส่วนถ้วยรองรับน้ำนมและฝาปิดกันย้อน